สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับอัศวินยุคกลางจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เรียกได้ว่านะครับผมการศึกการสงครามในยุคกลางเนี่ยถือได้ว่าเป็นยุคหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่ผมมีความสนใจมากที่สุดเลย เพราะเรียกได้ว่านะครับผมเป็นยุคที่มีการคิดค้นเทคโนโลยีนวัตกรรมทางทหารต่างๆนานาออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดเกราะอาวุธต่างๆที่วิวัฒนาการตามยุคตามสมัย เรื่องของแท็กติกนะครับผมหรือว่ากลยุทธ์ในการสงคราม ที่เรียกได้ว่าชุดเกราะกับอาวุธเนี่ยมันอยู่ในเกรดเดียวกันแล้วทีนี้เนี่ยอยู่ที่แท็กติกของแต่ละชาติ แต่ละอาณาจักรแต่ละแม่ทัพนะครับผมที่จะเอามาใช้เพื่อชิงชัยเหนือกัน หรืออย่างวิศวกรรมเนี่ยนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆในยุคนั้น Siege Engine นะครับผมหรืออุปกรณ์ที่ไว้ใช้ล้อมตีปราสาทเนี่ยก็ถูกคิดค้นออกมามากมายเลยนะครับในยุคนี้และขาดไม่ได้เลยนะครับผมหนึ่งในวิศวกรรมที่สำคัญที่สุดในยุคนั้น ที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการออกแบบการสร้างป้อมปราการหรือปราสาทนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าพูดกันถึงยุคกลางในยุคอัศวินเนี่ยนะครับผมสิ่งที่อาจจะแล่นเข้าหัวหลายคนอย่างแรกเลยเนี่ยอาจจะเป็นปราสาทยุโรปสร้างด้วยหินนะครับผมมีขนาดใหญ่โต แข็งแรงทนทาน มีหน้าที่ไว้ใช้นะครับผมเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารของเหล่าขุนนางกษัตริย์ในยุคนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปราสาทเนี่ยจึงจัดได้ว่าเป็นปัจจัยทางการทหารที่สำคัญในลำดับต้นๆ การออกแบบปราสาทในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าแต่ละจุดเนี่ยมีรายละเอียดที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลย เพราะหลายส่วนเนี่ยถูกสร้างมานะครับมองผ่านๆเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็เป็นแค่สิ่งปลูกสร้างธรรมดา แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมผู้สร้างผู้ออกแบบเนี่ยได้แอบใส่นะครับประโยชน์ที่อยู่นอกเหนือจากการใช้งานของมัน โดยเฉพาะนะครับผมในเรื่องของการสงครามนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะจงกับเรื่องของบันไดในปราสาทว่าจริงๆแล้วบันไดที่ถูกสร้างขึ้นมาในปราสาทยุคกลางเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นด่านป้องกันการโจมตีของศัตรูชั้นเยี่ยมเลยนะครับถ้าทหารหรืออัศวินคนไหนที่ต้องเข้ามาสู้รบในบันไดนะครับผมต้องบุกปีนขึ้นไปเนี่ยเรียกได้ว่าปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ได้ผ่านไปง่ายๆอย่างแน่นอนทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผมลองทายกันมาก่อนได้เลยนะครับว่าไอ้บันไดในปราสาทธรรมดาธรรมดาเนี่ยทำไมถึงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อผู้รุกรานได้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตให้เครดิตคุณกฤตเมธเทพพรพิทักษ์นะครับผมที่เอื้อเฟื้อเอาข้อมูลตรงนี้มาแบ่งปันกับเราต้องขอขอบคุณด้วยจริงๆนะครับโอเคนะครับผมถ้าทุกคนทายกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเฉลยคำตอบให้ทุกคนฟังกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องถามทุกคนกันก่อนว่าเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบันไดส่วนใหญ่ในปราสาทยุคกลางเนี่ยถึงสร้างออกมาแคบและหมุนวนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องของทิศทางเนี่ยนะครับผมมีความสำคัญต่อจุดประสงค์ของมันเป็นอย่างมาก เพราะว่านะครับผมปราสาทในยุคกลางเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาอย่างที่เราบอกว่าเพื่อเป็นป้อมปราการหลักที่จะใช้ป้องกันนะครับผมการรุกรานของศัตรูถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมบันไดเนี่ยจึงถูกออกแบบมาเพื่อให้ศัตรูเนี่ยนะครับผม ปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยได้ยากมากที่สุดเท่าที่ทำได้นี่จึงเป็นเหตุผลว่าบันไดเวียนเนี่ยถึงถูกเอามาใช้นะครับเพราะทุกคนลองสังเกตนะครับผมบันไดเวียนเนี่ยมันจะมีความแคบกว่าบันไดปกติและด้วยความแคบนั้นเองเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้ทหารเนี่ยที่เป็นฝ่ายรุกรานเนี่ยนะครับผมจะขึ้นไปบุกปราสาทชั้นบนได้เนี่ยก็จะขึ้นไปได้ทีละคนทีละคนเท่านั้นนี่เนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างแรกบันไดเนี่ยจะกลายมาเป็นคอขวดทำให้การบุกโจมตีเนี่ยมันยากขึ้นกับประโยชน์อย่างที่2นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในยุคไหนเนี่ยนะครับผมคนส่วนมากเนี่ยมักจะถนัดขวากันถูกไหมครับไอการออกแบบบันไดเนี่ยก็เลยมีความพิเศษก็คือถูกสร้างขึ้นมานะครับผมในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นฝ่ายรุกรานเนี่ยนะครับเมื่อเขาต้องใช้อาวุธมือขวาเนี่ยนะครับผมซึ่งเป็นด้านที่ถนัดเนี่ยเจอบันไดแบบนี้เข้าไปนะครับจะทำให้การต่อสู้กับทหารที่เป็นฝ่ายป้องกันที่อยู่ด้านบนของบันไดเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องที่ยากกว่าเดิมเพราะการจะฟาดฟันศัตรูเนี่ยมันต้องใช้วงสวิงถูกไหมและยิ่งอาวุธอย่างดาบที่มีความยาวเนี่ยจะเหวี่ยงไปฟันศัตรูทีก็ติดขอบบันไดนะครับผมติดด้านบนติดด้านล่างในขณะที่ฝ่ายป้องกันที่กันอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับผมด้านขวาเนี่ยเขาจะมีพื้นที่เยอะกว่าและจะมีองศาที่จะสามารถโจมตีใส่ผู้รุกรานได้มากกว่าเพราะฉะนั้นด้วยบันไดแบบนี้เนี่ยฝั่งป้องกันเนี่ยนะครับผมจะได้เปรียบในการต่อสู้1ต่อ1มากกว่านั่นเองนะครับแค่เหตุผลข้อนี้เนี่ยนะครับผมก็ทำให้ผมว้าวแล้วนะว่าการออกแบบ detail ของเขาเนี่ยมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆนอกจากนี้เนี่ยนะครับบันไดในยุคนั้นเนี่ยด้วยความที่มันไม่ได้มีหลอด LED หลอดไฟเหมือนในยุคนี้จะให้มีแสงไฟเนี่ยนะครับผมก็ต้องใช้แสงไฟจากธรรมชาติแสงอาทิตย์หรือไม่ก็การจุดคบเพลิงการจุดเทียนแทนถูกไหมซึ่งมันก็จะให้ความสว่างที่น้อยนะครับผมนี่เนี่ยก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของฝั่งป้องกันนะครับเพราะฝั่งป้องกันเนี่ยนะครับผมก็จะมีความคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมกับสิ่งปลูกสร้างนี้มากกว่าฝั่งของศัตรูอาจจะสร้างความสับสนให้กับศัตรูได้และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยนะครับผมก็คือการออกแบบให้ขั้นบันไดแต่ละขั้นเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอกันก็คือบางขั้นอาจจะสูงกว่าบางขั้นอาจจะสั้นกว่าทำให้ศัตรูเนี่ยที่จะปีนขึ้นไปเนี่ยมันยากอยู่แล้วเจอขั้นบันไดที่ไม่เท่ากันเนี่ยนะครับผมทำให้ทรงตัวได้ยากขึ้นไปอีกซึ่งทหารฝ่ายป้องกันที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับผมก็จะได้เปรียบกว่าเรื่องของการทรงตัวนะครับผมทำให้ฝ่ายป้องกันเนี่ยสามารถผลักนะครับผมหรือดันให้ฝ่ายรุกรานเนี่ยสามารถตกบันไดกลิ้งลงไปได้เลยนะครับด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมทำให้บันไดวนเนี่ยกลายมาเป็นนะครับผมอุปสรรคสำคัญต่อการรุกรานของทหารฝ่ายข้าศึกในยุคกลางเลยแต่ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวของผมเพิ่มเติมเนี่ยนะครับบันไดเหล่านี้เนี่ยนะครับผมส่วนมากเนี่ยมันจะถูกสร้างมาอยู่ในปราสาทหรือไม่ก็ในหอคอยถูกไหมนั่นเนี่ยแปลว่ากว่าทหารของศัตรูเนี่ยนะครับผมจะบุกมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันก็หมายถึงนะครับผมว่าทหารของศัตรูเนี่ยสามารถข้ามกำแพงหรือยึดกำแพงมาได้แล้วนั่นเนี่ยนะครับผมก็ทำให้บันไดแบบนี้เนี่ยมีข้อเสียเช่นเดียวกันเพราะคอขวดตรงนี้เนี่ยต่อให้มันจะมีประโยชน์ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยบุกขึ้นมาได้ยากนะครับผมบุกขึ้นมาได้ทีละคนแต่ก็เสียเปรียบตรงที่ว่าฝั่งเราเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนกับติดกับดักไปด้วยเลยเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดมีทางออกทางเดียวถ้าไม่ได้มีทางออกลับหรือว่าบันไดที่ยังไม่ได้ถูกบุกมาเนี่ยการจะเอาชีวิตรอดจากการโจมตีนี้เนี่ยมันก็หมายถึงเราก็ต้องบุกสวนศัตรู ลงไปทางบันไดเช่นเดียวกัน ในบางกรณีเนี่ยบันไดแบบนี้ก็อาจจะกลายมาเป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำที่สุดหากเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยผมคิดว่านะครับผมมันก็เป็นการที่เราจะถ่วงเวลาศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับผมป้องกันที่มั่นของตัวเองให้ได้นานที่สุดจนกว่าจะมีกองหนุนมาช่วยหรือว่าตกลงเจรจาสงบศึกกันได้ก่อนนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของวิศวกรรมปราสาทในยุคโบราณว่าแต่ละจุดเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมามีประโยชน์จริงๆซึ่งนอกจากบันไดเนี่ยนะครับผมมันยังมีจุดอื่นอีกมากมายเลยในปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอื้ออำนวยต่อการสงครามการป้องกันการถูกโจมตี ซึ่งไว้วันหลังเนี่ยนะครับถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาหาเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับผมและขอให้เครดิตกับคุณกฤตเมธอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เอาข้อมูลดีๆอย่างนี้เนี่ยมาให้ผมแชร์เล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับในวันนี้เนี่ยหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยจริงๆและถ้าเกิดใครอยากเสริมตรงไหนเนี่ยนะครับผมหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรไปเนี่ยสามารถเสริมกันได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมและถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยนะครับผมชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยผมขอเพียงอย่างเดียวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับไลค์อย่างเดียวก็พอแล้วก็ต้องขอขอบคุณกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ